สวัสดีค่ะ พบกับครูวิชุดาน้อยนวลนะคะ สอนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการใช้เมทริกซ์แก้ระบบสมการเชิงเส้น นักเรียนทราบมาแล้วนะคะว่าการแก้ระบบสมการเชิงเส้นมีหลายวิธีนะคะ เช่นการแก้ระบบสมการเชิงเส้นโดยการแทนค่า หรือการกำจัดตัวแปร แต่ตอนนี้นะคะเรากำลังเรียนเรื่องเมทริกซ์กันนะคะ เราก็จะนำเมทริกซ์มาแก้ระบบสมการเชิงเส้นค่ะ วิธีการแรกนะคะก็คือการแก้ระบบสมการเชิงเส้นโดยใช้เมทริกซ์ผกผันนะคะ ถ้าเรากำหนดระบบสมการเชิงเส้นที่มี n สมการและ n ตัวแปรนะคะ เด็กๆจะเห็นนะคะว่ามีทั้งสิ้น n สมการแล้วก็มี n ตัวแปรตามฟอร์มรูปนะคะ เราจะแก้ระบบสมการเชิงเส้นโดยใช้เมทริกซ์ผกผันดังขั้นตอนดังนี้นะคะหนึ่งคือเขียนระบบสมการเชิงเส้นให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์ A คูณกับเมทริกซ์ X เท่ากับเมทริกซ์ B ค่ะ เมื่อ A เป็นเมทริกซ์ของสัมประสิทธิ์ของตัวแปร สัมประสิทธิ์ของตัวแปรก็คือตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปรนั้นๆนะคะ ตั้งเป็นเมทริกซ์ A ก่อน จากนั้นเมทริกซ์ X เป็นเมทริกซ์ของตัวแปรค่ะ เมทริกซ์ B เป็นเมทริกซ์ของค่าคงตัวหรือค่าที่อยู่ทางด้านขวามือของระบบสมการนั่นเองค่ะ ขั้นที่สองนะคะให้เด็กๆหา det A โดยการพิจารณานะคะก็จะแบ่งเป็นสองกรณีดังนี้ค่ะ กรณีแรกถ้า det A ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ เราจะหาค่าของตัวแปรเป็นเมทริกซ์ x เท่ากับเมทริกซ์ของ A inverse คูณกับเมทริกซ์ B ค่ะ แต่ในกรณีที่ถ้า det A เท่ากับศูนย์หมายความว่าระบบสมการนั้นไม่มีคำตอบค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างกันนะคะ แก้ระบบสมการต่อไปนี้โดยใช้เมทริกซ์ผกผันนะคะ เด็กๆสังเกตระบบสมการที่ให้มานะคะ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับ เจ็ด สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย เท่ากับ สิบเอ็ด จะสังเกตได้ว่ามี สอง ตัวแปร สอง สมการนะคะ เราก็เขียนระบบสมการเชิงเส้นให้อยู่ในรูปของสมการเมทริกซ์ก่อนค่ะ เมทริกซ์ A นะคะก็คือเป็นเมทริกซ์สัมประสิทธิ์นะคะ สอง หนึ่ง สาม สอง นะคะ ก็คือตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปรนั่นเอง เมทริกซ์ X คือเมทริกซ์ของตัวแปรนะคะ และเมทริกซ์ B เป็นเมทริกซ์ของค่าคงตัวนั่นเองค่ะ คราวนี้เด็กๆพิจารณาหาค่า det ก่อนค่ะ det ของเมทริกซ์ A นะคะ ก็กลายเป็นสองคูณสองลบด้วยสามคูณหนึ่งนะคะ ได้ค่าของ det A เป็นหนึ่ง ไม่เท่ากับศูนย์หมายความว่า ระบบสมการนี้มีคำตอบนะคะ สามารถดำเนินการต่อได้ เรามาแก้กันต่อนะคะ เราก็หาเมทริกซ์ของ A inverse นะคะ ก็กลายเป็นหนึ่งส่วน det นะคะของเมทริกซ์นะคะสองลบหนึ่งลบสาม สองมาจากสูตรของเมทริกซ์ A inverse นะก็จะได้เป็นเมทริกซ์ใหม่นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เป็นสองลบหนึ่งลบสาม สองนั่นเองค่ะ คราวนี้เด็กๆก็กลับสมการนะคะ อยู่ในรูปของเมทริกซ์ x เท่ากับเมทริกซ์ของ A inverse คูณกับเมทริกซ์ B นั่นเอง ผลลัพธ์ที่ได้จากการคูณเมทริกซ์นะคะ ก็จะกลายเป็นเมทริกซ์ของสาม หนึ่ง สื่อความหมายว่าอะไร สื่อความหมายว่า x มีค่าเท่ากับสามและ y มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองค่ะ ดังนั้นคำตอบของระบบสมการที่กำหนดนี้ก็คือคู่อันดับสาม หนึ่งหรือ x เป็นสาม y เป็นหนึ่งนั่นเองค่ะ คราวนี้มาดูวิธีการที่สองนะคะ การแก้ระบบสมการเชิงเส้นโดยใช้กฎของคราเมอร์ค่ะ เรายังเป็นระบบสมการเชิงเส้นฟอร์มเดิมอยู่นะคะ มาดูขั้นตอนกันค่ะหนึ่งคือเขียนระบบสมการเชิงเส้นให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์ เอ เอ็กซ์ เท่ากับ B เมื่อ A เป็นเมทริกซ์ของสัมประสิทธิ์ของตัวแปรนะคะ x เป็นเมทริกซ์ของตัวแปร และ B เป็นเมทริกซ์ของค่าคงตัวค่ะ ขั้นที่สองนะคะ หา det A โดยแบ่งเป็นสองกรณีเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือพิจารณาว่า det A ถ้าไม่เท่ากับศูนย์เราจะดำเนินการต่อได้ ก็จะได้ว่า x หนึ่งนะคะ หรือตัวแปรแรกมีค่าเท่ากับ det ของ เอ หนึ่ง นะคะ ส่วนด้วย det A x สองก็คือตัวแปรที่สองนะคะ มีค่าเท่ากับ det ของ เอ สอง ส่วนด้วย det A ไปเรื่อยๆ จนถึงตัวแปรที่ n นะคะ xn เท่ากับ det ของ an ส่วนด้วย det A นั่นเอง เมื่อ เอ ไอ คือเมทริกซ์ที่ได้จากการแทนหลักที่ i ของเมทริกซ์ A ด้วยหลักของเมทริกซ์ B นะคะ แต่ในกรณีที่สองนะคะ ถ้า det A เท่ากับศูนย์นะคะ เราก็จะได้ว่าระบบสมการนี้ไม่มีคำตอบเช่นเดียวกันค่ะ ลองพิจารณาสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ แก้ระบบสมการต่อไปนี้โดยใช้กฎของคราเมอร์ค่ะ เด็กๆพิจารณาระบบสมการนะคะ x ลบ สาม y เท่ากับสี่ x ลบ สี่ y เท่ากับลบหนึ่ง เห็นไหมคะ มีสองสมการสองตัวแปร แล้วก็มาถอดเป็นรูปของเมทริกซ์กันค่ะ เมทริกซ์ A เมทริกซ์ x แล้วก็เมทริกซ์ B นะคะ เมทริกซ์ A ก็คือดึงสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรมา เมทริกซ์ x คือเมทริกซ์ของตัวแปรนะคะ แล้วก็เมทริกซ์ B เป็นเมทริกซ์ของค่าคงตัวนั่นเองค่ะ หา det A ก่อนค่ะ เพื่อเช็คว่าระบบสมการนี้มีคำตอบหรือเปล่านะคะ det A มีค่าของผลลัพธ์ของ det A เป็นลบหนึ่งนั่นเองค่ะ นะคะ คราวนี้ดำเนินการต่อโดยใช้กฎของคราเมอร์ นักเรียนดูนะคะ ตัวแปรแรกคือตัวแปร x ใช่ไหมคะ หมายความว่าให้เอาค่าคงตัวนะคะ ก็คือหลักของเมทริกซ์ B สี่ลบหนึ่งมาใส่ในตำแหน่งของสัมประสิทธิ์หน้า x ค่ะ เห็นไหมคะ ใส่สี่ลบหนึ่งอันนี้เป็นตัวเดิมเลยนะคะ ก็เป็นสัมประสิทธิ์หน้า y กลายเป็นเมทริกซ์ใหม่ สี่ลบสามลบหนึ่งลบสี่หาเดตค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราจะหาค่า x ก็เอาค่าคงตัวมาวางในตำแหน่งของค่า x นั่นเองค่ะ ส่วนด้วย det a นะคะ จากนั้นเด็กๆหาเดตข้างบนนะคะ ก็จะกลายเป็นลบสิบหกลบสามส่วนด้วย det a ก็คือส่วนด้วยลบหนึ่งเท่ากับสิบเก้านั่นเองค่ะ ดังนั้นในกรณีที่เด็กๆหาค่า y นะคะ นักเรียนก็เอาค่าคงตัวค่ะ มาวางในตำแหน่งของ y นั่นเองค่ะ ส่วนหนึ่งกับหนึ่งตัวนี้ก็เป็นสัมประสิทธิ์หน้า x เหมือนเดิม หา y ก็คือเอาค่าคงตัวมาวางในหลักที่เป็นสัมประสิทธิ์ y จากนั้นดำเนินการหา det ค่ะ กลายเป็นลบหนึ่งลบสี่ส่วนด้วย det a ก็คือส่วนด้วยลบหนึ่งเท่ากับห้าดังนั้นเราจึงสามารถสรุปคำตอบของระบบสมการที่กำหนดได้นะคะ ก็คือค่า x เป็นสิบเก้า ค่า y เป็นห้านั่นเองค่ะ คราวนี้มาดูวิธีการที่สามนะคะ การแก้ระบบสมการเชิงเส้นโดยใช้การดำเนินการตามแถวนะคะ ฟอร์มของระบบสมการเชิงเส้นก็ยังเป็นรูปทั่วไปแบบนี้นะคะ วิธีการนะคะก็คือให้เขียนระบบสมการเชิงเส้นให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์แต่งเติม เมทริกซ์แต่งเติมหมายความว่ายังไง หมายความว่าเอาสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรค่ะมาวางนะคะ แล้วจากนั้นก็เป็นแนวของ เป็นแนวหลักของค่าคงตัวทางด้านขวามือนะคะ อันนี้เราเรียกว่าเมทริกซ์แต่งเติมนะคะ จากนั้นนะคะให้ดำเนินการตามแถวจนได้เมทริกซ์แต่งเติมที่อยู่ในรูปนี้นะคะ รูปแนวทแยงที่มีแต่เลขหนึ่งนะคะ ก็คือฝั่งซ้ายมือจะมีลักษณะคล้ายๆกับเมทริกซ์เอกลักษณ์นั่นเองนะคะ เป็นหนึ่งแนวทแยง ตัวเลขทางด้านขวามือนี้ค่ะ ก็คือตัวเลขที่เป็นค่าคงตัวที่ได้จะเป็นคำตอบของแต่ละตัวแปรนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้ ซี หนึ่ง ซี สอง ไปจนถึง ซี เอ็น เป็นคำตอบของระบบสมการนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ สักหนึ่งตัวอย่าง ให้แก้ระบบสมการต่อไปนี้นะคะ โดยใช้การดำเนินการตามแถวนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ คราวนี้มีทั้งสิ้นสามตัวแปรแล้วก็สามสมการนะคะ เป็น x บวก y บวก z เท่ากับเจ็ด สอง x บวก สาม y ลบ z เท่ากับศูนย์ แล้วก็ สาม x บวก สี่ y บวก สอง z เท่ากับ สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ แล้วก็ เขียนเมทริกซ์แต่งเติมนะคะ ก็คือดึงสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรมาวางนั่นเองนะคะ แล้วฝั่งขวามือก็จะเป็นค่าคงตัวนั่นเองค่ะ ได้เป็นเมทริกซ์แต่งเติม คราวนี้นักเรียนต้องดูในแนวทแยงนี้ ทำให้เป็นหนึ่งแล้วที่เหลือสมาชิกอย่างน้อยก็คือแถบล่างเป็นศูนย์นะคะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการแก้ระบบสมการมากขึ้น จากเมทริกซ์แต่งเติมนะคะ ให้ดำเนินการตามแถวเพื่อให้อยู่ในรูปของ ขั้นบันไดแบบแถวนะคะ ก็คือที่ครูวิแนะนำว่าเป็นลักษณะของหนึ่งเรียงลงมาแบบนี้ ลองดูนะคะ รูปแรกนะคะ อันนี้เป็นอันเดิมที่เราถอดออกมาเป็นเมทริกซ์แต่งเติม คราวนี้ ก็ต้องพิจารณาว่าเราควรจะกำจัดเลขตัวไหนก่อน เห็นไหมคะ เมทริกซ์แต่งเติมเดิมนะคะ สมมูลกับเมทริกซ์อันนี้ลอกมานะคะ ก็คือหมายความว่าเรายังไม่ดำเนินการในแถวที่หนึ่ง เราดำเนินการแถวที่สองค่ะ ก็แถวที่สองลบด้วยสองเท่าของแถวที่หนึ่งนะคะ อาร์ สอง ลบ สอง อาร์ หนึ่ง นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้กลายเป็น ศูนย์ หนึ่ง ลบ สาม นะคะ แล้วก็ค่าคงตัวทางด้านขวามือกลายเป็นลบสิบสี่นั่นเองค่ะ จากนั้นมาดูแถวถัดไปค่ะ เป็นการดำเนินการในแถวที่สามนะคะ บอกว่า อาร์ สาม ลบ สาม อาร์ หนึ่ง ก็คือเอาแถวที่สามเดิม แถวที่สามเดิมนะคะ ลบสามเท่าของ อาร์ หนึ่ง นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็กลายเป็น ศูนย์ หนึ่ง ลบ หนึ่ง นะคะ ตัวเลขค่าคงตัวจะเป็นลบสิบค่ะ สังเกตนะคะ ตรงนี้เราได้ศูนย์มาสองตัวแล้ว เราดำเนินการต่อนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราก็เอามาใส่นะคะ เด็กๆก็จะได้เห็นว่าเราจะดำเนินการต่อ สมมูลกับ เมทริกซ์ทางด้านขวามือนะคะ ก็คือตอนนี้เราจะไม่ดำเนินการในแถวที่สองนั่นเองนะคะ เราก็ไปดูที่แถวที่หนึ่งค่ะ เราก็มาดำเนินการในแถวที่หนึ่งนะคะ ก็คือ อาร์ หนึ่ง ลบ อาร์ สอง นะคะ เด็กๆก็ไปดูนะคะ เราเอาแถวของ อาร์ หนึ่ง ลบด้วยแถวของ อาร์ สอง เดิมนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้กลายเป็น หนึ่งศูนย์สี่ ค่าคงตัวทางขวามือเป็น ยี่สิบเอ็ด นะคะ ถัดไปค่ะ เราดำเนินการในแถวที่สามด้วยการเอา อาร์ สาม ลบ อาร์ สอง ค่ะ เด็กๆดูนะคะ เอา อาร์ สาม เดิมลบด้วย อาร์ สอง เดิม ผลลัพธ์ที่ได้กลายเป็น ศูนย์ ศูนย์ สอง นะคะ ค่าคงตัวทางด้านขวามือกลายเป็น สี่ เห็นไหมคะ ศูนย์เพิ่มขึ้นมาแล้ว มีศูนย์ตัวนี้มาช่วยอีกตัวหนึ่งนะคะ ทำให้ได้มากที่สุดนะคะ เอาเมทริกซ์เดิมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เล็งสองตัวนี้ไว้นะคะ อ่า สองแถวนี้เราไม่ดำเนินการแล้วนะคะ เราจะจัดการกับสองตัวนี้ เราก็บอกว่า หนึ่งส่วนสองคูณกับ อาร์ สาม ก็คือดำเนินการในแถวที่สามนะคะ เอาหนึ่งส่วนสองเข้าไปคูณตลอดแนว จึงกลายเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง เด็กๆเห็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราได้หนึ่งในแนวทแยงแบบนี้แล้ว ดังนั้นเราก็จะได้แบบนี้นะคะ เป็นเมทริกซ์แต่งเติมของระบบสมการ คราวนี้เราจะลองอ่านฟอร์มนี้ใหม่นะคะ ก็คือจะได้เป็น x บวก ศูนย์ y บวก สี่ z เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เห็นไหมคะ x บวก ศูนย์ y บวก สี่ z เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด อันนี้ถอดออกมานะคะ เป็น ศูนย์ x บวก หนึ่ง y ลบ สาม z เท่ากับลบสิบสี่ เห็นไหมคะ มาเขียนเป็น y ลบ สาม z เท่ากับลบสิบสี่ อันนี้กลายเป็น z เท่ากับสอง ตัวนี้แหละค่ะที่จะช่วยเราได้นะคะ เด็กๆก็นำ z เท่ากับสองอะค่ะ เอากลับไปแทนในสมการของ y แล้วก็สมการของ x ก็จะได้ค่าของ y และ x ออกมาตามลำดับค่ะ ดังนั้นนะคะคำตอบของสมการนี้นะคะ เป็นคำตอบชุดเดียวกันกับคำตอบของระบบสมการที่กำหนดนะคะ เราก็จะได้คำตอบเป็น สิบสาม ลบแปด สอง นะคะ ก็คือเรียงตามตัวแปรเลยก็คือ x เท่ากับ สิบสาม y เท่ากับลบแปด และ z เท่ากับสอง นั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการใช้เมทริกซ์แก้ระบบสมการเชิงเส้น นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ